สวัสดีครับ วันนี้ผม MrPiglet นะครับ จะมาสอนการขอ PV Key หรือ Privilege Key นะครับ เพื่อไปใส่ยศใน TS3 นะครับสำหรับบางคนที่แบบเป็นเจ้าของยศเซิร์ฟเวอร์เองนะครับ แล้วยศหายหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง หรือว่าไปเล่นที่ร้านเกมนะครับ สามารถเอายศคืนได้ เอายศมาใส่ได้เนี่ย โดยวิธีง่ายๆ เบื้องต้นดังนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเปิดเข้าไปในเว็บผู้ให้บริการของเรานะครับ ซึ่งของผมเนี่ยเป็นของ Dexserver นะครับ แล้วก็ล็อกอินตามธรรมดาเลยครับ แต่ละเว็บเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันครับ นี่ครับ พอเราเข้าไปแล้วนะครับ เลือกตรงที่ระบบจัดการเซิร์ฟเวอร์นะครับ สร้างหรือแสดงรายชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็สร้างมาครับ แสดงมาแล้วของผมมี2เซิร์ฟเนาะ เราอยากได้อันไหนล่ะ สมมุติผมเอานี้ครับ MrPiglet.dex TS3 นะครับ ก็จัดการเซิร์ฟเวอร์เลยครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ คำว่า privilege key สำหรับไอ้ตรงนั้นก็คลิกไปเลยครับ นี่ครับ แล้วมันจะมีตรงนี้ครับ เพิ่ม privilege key เลือกเลยครับ กรุ๊ปเป็น server group นะครับ แล้วก็เลือกเลยครับ นี่ครับ ของผมตั้งใหญ่สุดคือชื่อ MrPiglet ครับ ก็ตกลงครับ ดูครับ มันจะมีคีย์ขึ้นมายาวๆ เห็นไหมครับ เป็นภาษาแบบมั่วๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมลองลบ ลองถอดออกก่อนนะ นี่ครับ ผม ไม่มียศแล้วนะครับ ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วครับ ต่อไปนะครับ ก็ copy ไปเลยครับ นี่ครับ คัดลอกครับ เสร็จแล้วนะครับ พอไปในเซิร์ฟ test ของเรานะครับ สังเกตคำว่า permission ครับ Permission เสร็จแล้วเห็นข้างสุดเลยครับ use privilege key ก็คลิกครับ แล้วมันจะมีให้ใส่ครับ มีแถบขึ้นมาให้ใส่ เราก็กดเลยครับ paste วางไป แล้วก็กดโอเค เท่านี้ครับ เห็นไหมครับ เราจะมียศเอสแดงขึ้นมาแล้ว ซึ่งเราสามารถเลือกได้ทุกยศครับ ทุกกรุ๊ป ทุกยศที่เรามีในเซิร์ฟเวอร์เลยครับ ว่าเราอยากได้เป็นคีย์อะไร อะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครมีคำถามอะไร มีอะไรที่ไม่เข้าใจกับการใช้ TS3 นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ในเว็บบอร์ดของ Dexserver เลยนะครับ จะพยายามหาวิธีเพื่อแก้ไขปัญหาให้ทุกๆคนนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ